i อินโฟมาเ k ็ตปักหมุดไทยเป็นศูนย์กลางอันยมนีของโลกโอกาสและการเติบโตของอุตสาหกรรมอันยมณีและเครื่องประดับในอาเซียนที่ยังเติบโตอย่างไม่หยุด อิน o ฟมาเม็ตประเทศไทยศบช่องจัดงาน Jewelry and g e m a เจ a n อาเซียนแบงอกหรือ Jewelry and อ e m a a n อาเซียนแบงอก2023ครั้งแรกในประเทศไทยซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่26-29เมษายน2566นณฮอล์1และ2ศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิจโดยงานนี้เป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับทั่วโลกทั้งกลุ่มผู้ซื้อโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ค้าปีก ผู้ค้าส่งผู้ผลิตรวมถึงนักออกแบบจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยังมีงานสัมมนาจากผู้ค้าอัญ,ญมณีทั่วโลกและพบกับคอลเลกชันจิวเวลリสุดพิเศษมากมายกว่า1,000 0รายการจากผู้ร่วมแสดงสินค้า15ประเทศเพื่อยกระดับงานแสดงสินค้าอัญ,ญมณีและเครื่องประดับของไทยให้เป็นศูนย์กลางการค้าอัญ,ญมณีและเครื่องประดับในระดับภูมิภาคและเอเชีย อินฟอร์มาร์มาร์เก็ตนะคะเป็นโชว์ออแกไนเซอร์ที่จัดงานแสดงสินค้าทุกภาคุสาหกรรมค่ะแต่ว่าการจัดงานเกี่ยวกับทางด้านของจิวเรีเนี่ยเรามีประสบการณ์ในการจัดมาแล้วเนี่ยที่ฮ่องกงนะคะซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้เนี่ยเรามองเห็นศักยภาพของทางประเทศไทยว่าประเทศไทยเองเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของการผลิตนะคะของทางด้านของจิวเรีแล้วก็เป็นจุด ส่วนรวมของการเจรานายพลอยแล้วก็เป็นตลาดการค้าพลอยซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่ประเทศไทยเองเนี่ยจะมีงานแสดงสินค้าดีๆค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีการจัดงานถแถลงข่าวเพื่อที่จะได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของความพร้อมในการจัดงานของเราค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้เนี่ะเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นยูนิคของทางไทยค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีประเทศเอื่นเนี่ยที่เข้ามาเป็นคู่แข่งนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นอินเดียหรืออะไรเนี่ยแต่ว่าการคราฟ t m แมนชิพเรื่องของฝีมือของไทยเนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นค่ะ คือการจัดงานของอินฟอร์ม่านะคะเราสร้างจุดแตกต่างเนี่ยก็คือว่าเราอยากจะจัดงานในลักษณะที่เป็นอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะซึ่งเราเองเนี่ยมีความคาดหวังเนี่ยว่า70%เนี่ยจะเป็นโลเคอลแล้วก็30%เป็นี่ยเป็นอินเตอร์แต่ตอนนี้เนี่ยจากการตอบรับที่ดีเยี่ยมจากทางผู้ประกอบการทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมเนี่ยประมาณ 60- 40แล้วค่ะเป็น40%จะเป็นอินเตอร์ค่ะจะมีทางด้านของเอ่อทางด้านเอเชียนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของญี่ปุ่น ทางด้านไต้หวันทางด้านเตอร์กีทางด้านสิงคโปร์ค่ะแล้วก็ทางออทางภาทางฝั่งตะวันตกก็จะมีทางด้านของ US มีของเยอรมันมีโปรแลรนด์มีเตอร์กีค่ะ ของไทยเองเนี่ยนะคะผู้ประกอบการไทยเองเนี่ยจะมีทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจิวเวลรี่นะคะซึ่งจะมีทั้งโกลจิวเวลรี่แล้วก็ซิลเวอร์จิวเวลรี่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีพลอยไม่ว่าจะเป็นพลอยเนื้อแข็งพลอยเนื้ออ่อนค่ะแล้วก็จะมีทางด้านของอผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะที่ทางด้านของไดมอนแต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของทั่วโลกเนี่ยไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีไดมอนเนี่ยที่เป็นเป็นวัสดุใหม่นะคะที่เขาเรียกว่าแลบโกรอไดมอน ตรงนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจในการที่มาออกมูธในงานเราด้วยค่ะคือจากจากการจัดงานครั้งแรกนะคะแล้วก็สภาพเศรษฐกิจในตอนนี้เนี่ยเราคาดหวังว่ามูลค่าที่จะเกิดขึ้นภายในงานนี้คงจะประมาณ3,000ล้านบาทค่ะจากการที่เราเตรียมพร้อมนะคะแล้วก็จัดงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าผู้หมาออกร่วมชมงานนะคะก็อยากที่จะเชิญชวนค่ะให้ทุกท่านเนี่ยมาเยี่ยมชมงานนะคะในวันที่26-29เมษาเมษาค่ะ ซึ่งงานจะเปิดตั้งแต่10โมงเชา้าจนถึง6โมงเย็นส่วนในวันสุดท้ายเนี่ยคงต้องรีบมาหน่อยนะคะเพราะว่าจะปิดตอน5โมงเย็นค่ะ ซึ่งในงานเนี่ยจะมีทั้งเรื่องของโปรดักต่างๆที่จะได้รับชมนะคะแล้วก็มีมีกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัมมนามีแฟชั่นโชว์มียังดีไซเนอร์อ a วอร์ดซึ่งจะมียังดีไซเนอร์ของไทยเนี่ย13ทีมและจากทางมหาวิทยาลัยต่างๆค่ะอะคาเดมี่ต่างๆมาร่วมประกวดการแข่งขันค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนล่วงหน้าได้่กับทางเว็บไซต์ของงานนะคะใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยสามารถที่จะรับ ของที่ระลึกภายในงานได้ด้วยค่ะ